ครับมาพูดคุยทักทายนะครับ วันนี้นะครับพ่อเสกนะครับพี่เสก จะมาบอกตูลูนะครับ ว่าพี่เสกจะต้องกลับ โครงการแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยววันหน้า พี่เสกจะมาใหม่เด้อ จำไว้นะ คนเดียวอยู่ได้นะ อยู่ได้ไหม ไหนอยู่ได้ไหมไหนทำยังไงถ้าอยู่ได้ไหนทำดูสิอยู่ได้ไหม โอ้กินได้ นะครับจะให้พ่อเสกกลับไปที่โครงการแล้ว พ่อเสกก็เลยมาบอกตูลูสั่งตูลูอย่าให้ดื้อนะ ตูลูห้ามดื้อนะ อยู่กับตากับยายห้ามดื้อนะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ห้ามดื้อได้ยินไหม ฮะได้ยินไหม ได้ยินไหมจะให้กินกล้วย
พ่อเสก
ไหน ไหน โอ้โห ห้ามดื้อโดยเด็ดขาด ขอเสียงด้วยขอเสียงด้วย เสียงด้วย ดังๆเสียงอะไรค่อยแตก ดังๆดังๆขอเสียงดังหน่อย โอ้ สัญญานะสัญญาก่อน สัญญาก่อนสัญญาก่อนสัญญาสัญญาลูกผู้ชาย ไหนสัญญาว่าไง สัญญาครับโอ้โห กินด้วยกันเลยวันนี้ให้กินด้วยกันพ่อเสกกินอยู่แต่ไม่ให้กินเยอะ พ่อเสกกินได้แต่กินไม่เยอะ นี่ดูนะนี่ อ้าปากด้วยนะ อย่าลืมนะอ้าปากกินนะ อ้าปากกินเหมือนพ่อเสกเหมือนพี่เสกนะ อ้าวแอบขโมยของกันกินแล้ว เก็บกินก่อนเก็บกินก่อน เก็บกินด้วยกันไปก่อนแล้วกันนะ อะไรวะ เก็บกินด้วยกันเลย พี่เสกจะกลับไปเดี๋ยวไปไม่กี่วันเดี๋ยวพี่เสกก็มาอีก จะมาเยี่ยมตูลูเรื่อยๆจะมาหาตูลูเรื่อยๆอย่าลืมนะ ต้องเก่งนะที่พี่เสกทำอะไรไว้ให้ดูต้องเก่งนะ เก่งไหม เก่งไหมถอยเสกถอยถอยถอย ต้องเก่งนะถอยถอยถอยไปทางโน้นถอยเสกไปทางโน้น นี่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 อ่ะเก็บกินทางนี้เลย อ่ะเก็บกินเลยกินเยอะไม่ได้ท้องมันยังไม่ค่อยดี ก็หายแล้ว พี่เสกจะไปอยู่โครงการ ตูลูอยู่บ้านห้ามดื้อ ไหนห้ามดื้อทำไงสัญญาสัญญาก่อนสัญญาก่อนห้ามดื้อไหนสัญญาก่อน สัญญาก่อนสัญญาว่าห้ามดื้อ ไหนสัญญาว่าไงทำไงไหนสัญญาทำไง ไหนสัญญาทำไง เย้เย้ไหนสัญญาก่อนสัญญาก่อนสวัสดีครับที่สวยก่อนที่สวยก่อนที่สวยก่อนย่อที่สวยก่อนย่อก่อนย่อก่อน ย่อที่สวยก่อน ไม่ย่อไม่ให้กินเด้อเดี๋ยวจะให้พี่เสกกินหมดเด้อนี่เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอ้ กลัวพี่เสกจะเอาไปกินหมดนี่ รู้ยังทีนี้ รู้ยัง เข้าใจนะพี่เสกสั่งอะไรไม่เข้าใจนะ ทางนี้พ่อเสกพ่อเสกทางนี้ทางนี้ทางนี้เก็บเอาลูกเก็บเอาทางโน้นเลยถอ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 ย ถอยเลยถอยเลย ถอยหน่อยถอยหน่อย นี่นะครับสัญญาต้องเป็นสัญญา โอ้มีสายเน็ตด้วย สายเน็ตสายเน็ต อันนี้ก็จะอยู่คนเดียวนะ ห้ามดื้อห้ามมึน วิชาที่พี่เสกสอนไว้อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ไม่ให้ลืมนะ ห้ามลืมโดยเด็ดขาด ว่าพี่เสกสอนอะไรไปบ้าง นะพี่เสก ไหนโบก bye bye น้องก่อนโบก bye bye น้องก่อน bye bye น้องก่อนโบก bye bye โบกมือโบกมือด้วยโบกมือด้วย bye bye น้อง bye bye น้อง bye bye น้องก่อน bye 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 น้อง bye bye โอ้น้องก็ยืนดูเฉยเลยอ่ะถอยลูกถอย อยู่ด้วยกันมาจนชินแล้ว <laughs> อ่ะ โอ๊บ พี่เสกกินด้วยอ่ะพี่เสกอ่ะ กินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกันถอยลูกถอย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  อันนี้ให้น้องกินไปอ่ะน้องท้องใหญ่ ไป เราก็อย่าลืมนะสัญญานะ สัญญานะ สัญญานะไปพวกเราขึ้นรถ เดี๋ยวจะพา กลับศูนย์แล้ว กลับโครงการแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไปอีกสักพักก็มาอีกไปไปมามานะครับ ไปแล้วก็มามาแล้วก็ไปกลับไปกลับมา ไป ไปขึ้นรถลุกไปขึ้นรถ บ๊ายบายบ๊ายบายตุลู บ๊ายบายตุลู ไป ห้ามมึนห้ามดื้อ ไปพี่เด็กขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ มาเลย ตาเราไป ขึ้นมาขึ้นลุกขึ้นขึ้นเร็วรถกระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นเลย เร็ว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  อ่าฮะ ฮึ เออ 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 เก้าฮึ ไอ้ย แต่ว่าแต่ช้างเลยคนก็ขึ้นลำบาก มาเน่มาเน่ มา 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 ตอนนี้เขารออยู่นู่นแล้วเดี๋ยวไปเราเลย ครับผมตอนนี้พี่เสกกลับแล้วนะครับพี่เสกกลับโครงการไปไปมามานะครับ เวลาคิดถึงตูลูพ่อพี่เสกก็มานะครับพ่อเสกก็มา ตอนนี้ก็ได้บอกกล่าวกันเรียบร้อยแล้วตูลูก็โอเคแล้ว ตูลูทำตามสัญญาแล้ว ห้ามดื้อ ห้ามมึน ตูลูห้ามดื้อ ห้ามดื้อกับปูนะ ห้ามดื้อกับตานะลูกนะ นี่นะครับ ไหนบอก bye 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 พี่เสกก่อนอะมองเห็นพี่เสกไหม มองเห็นไหม มองเห็นพี่เสกไหมตูลู มองเห็นไหม นาน รถอยู่นี่ตูลูไม่กลัวเลย ตูลูไม่มีอาการกลัวให้เห็นเลยนะครับถ้ารถอยู่นี่ เฉยเลยติดเครื่องก็เฉยเลยนี่ ติดเครื่องก็เฉยเลย นี่จะไปแล้ว พี่เสกไปอยู่ที่ซุ้มน้ำเงินนะครับพี่เสกไปอยู่ที่ซุ้มน้ำเงิน ต่อไปตูลูอาจจะมีย้ายนะครับย้ายจาก ข้างนอกนี่เข้ามาอยู่ข้างในนี่ เขาเข้าออกออกโอ้สงสัยจะย้ายไม่ได้แล้วรถยังอยู่ เพราะว่าเกรงว่าเขาจะกลัวรถ แต่ก็ไม่กลัวแล้วแหละดีมากนะครับทุกวันนี้ตูลูนี่ ถ้ารถอยู่นี่ตูลูจะไม่กลัว แต่ถ้ารถจากทางอื่นมาตูลูเลยเห็นแล้วจะเสียวๆตูลูตูลูหันหน้ามาเนี่ย ไหนบ๊ายบายบ๊ายบายบนสูงก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เสกก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายบนสูงก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายพี่เสกเป็นไหมล่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่เสกก่อนเร็วๆไหนบ๊ายบายก่อนบนสูงชูงวงด้วยชูงวงด้วยบนสูง โอ้ยกินอย่างเดียวเลยคนสวย สมบูรณ์เอ้ย กินอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สนเลยว่าพี่เสกจะไป <laughs> ต่อไปไม่มีใครทำให้ดูเด้อ ถ้าอยากรู้ต้องทำเองแล้ว <coughs> อยากรู้ต้องทำเอง เดี๋ยวเอาบอบอมาอยู่ด้วย บอบอมาอยู่เป็นเพื่อนไหม เอาบอบอมาอยู่เป็นเพื่อนนะ ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ นะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ เพราะว่าวันนี้ พี่เสกจะเดินกลับ ที่ทำงานแล้วนะครับ พี่เสกจะเดินกลับที่ทำงานแล้วตูลูอยู่เชือกเดียว ตูลูอยู่เชือกเดียวแล้ว พี่เสกจะไปที่ทำงานแล้ว ไหนหวัดดีครับ FC ก่อนขอบคุณ FC ก่อนเลยหวัดดีครับที่สวย ครับขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกด ไลค์นะครับใช่กดแชร์นะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับผมขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับบนสูงและบายบายพี่เสกก่อน บาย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 พี่เสกก่อนบาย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 บนสูงโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาบายบายก่อนลูกบายบายก่อนเรียกบายบายก่อน โอ้บนสูงโอ้ บายบายพี่เสกแล้ว เอาให้รางวัล ขอบคุณมากมายเลยนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับผม พี่เสกไปแล้วสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม